ในเมืองหนึ่ง ปกครองด้วยระบบกษัตริย์ เมืองนี้มีเจ้าชายสามพระองค์ วันหนึ่ง พระราชาทรงบรรทม และได้พระสุบินว่า ได้ไปยังที่แห่งหนึ่ง พระองค์ได้เห็นต้นไม้สีทองงอกมาจากพื้น และมีดอกไม้สีเงินงอกขึ้นบนต้นไม้ทองนั้น ภายในดอกไม้นั้นก็มีไก่สีเงินนั่งอยู่
และไก่ส่งเสียงขันอันไพเราะ
ภายหลังจากตื่นขึ้น พระราชาทรงรับสั่งให้เจ้าชายทั้งสามเข้าเฝ้า และได้เล่าถึงพระสุบินให้เจ้าชายทั้งสามฟัง ทรงตรัสถามเจ้าชายองค์โตว่า ลูกเอ๋ย เจ้าช่วยอธิบายความฝันของพ่อได้ไหม เจ้าชายตรัสว่า โอ้ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ตีความหมายไม่ได้ บางทีน้องชายทั้งสองอาจจะอธิบายได้ พระราชาหันไปทางเจ้าชายองค์รองและองค์สุดท้อง เจ้าชายองค์รองตรัสว่า เสด็จพ่อ ลูกไม่สามารถอธิบายได้พะยะค่ะ บางทีน้องชายอาจจะตีความได้ดีกว่า เจ้าชายองค์สุดท้องตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จะแก้พระสุบินนั้น แต่ก่อนอื่นต้องไปหาคำอธิบายก่อน หลังจากนั้นเจ้าชายทั้งสามก็ขออนุญาตลาจากไปเป็นเวลาสามปี เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว ทั้งสามก็เตรียมเสบียงและออกเดินทาง เมื่อเดินทางถึงทางแยกสามทาง ทั้งสามก็พักเพื่อเสวย เมื่อเสวยเสร็จแล้ว เจ้าชายองค์โตตรัสว่า เราจะไปตามทางนี้ น้องพี่ เจ้าจงไปตามทางสองสายนั้นเถิด เจ้าชายองค์โตจึงเสด็จไปถึงทางสายหนึ่ง เจ้าชายองค์รองและองค์เล็กก็เดินไปตามทางที่เหลืออยู่ เจ้าชายองค์เล็กนั้นได้เดินทางมาถึงบ้านของหญิงม่าย นางทักขึ้นว่า ลูกเอ๋ย เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ที่แห่งนี้ขาดแคลน ไม่มีแม้แต่ฟืนสำหรับทำอาหาร เจ้าชายตรัสถามว่า ทำไมเหรอแม่เฒ่า หญิงม่ายกล่าวว่า มีจามะอยู่ในป่า ซึ่งเอามาทำฟืนได้ แต่ว่ายากะ กินชายเมืองนี้เกือบหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คน เจ้าชายตรัสถามว่า ยากะนั้นจับผู้ชายได้อย่างไร หญิงม่ายกล่าวว่า เมื่อพวกเขาไปที่ป่าและกำลังผ่าฟืน มันจะส่งเสียงร้องหูข่มขวัญ และกินชายเหล่านั้นเสีย เมื่อเจ้าชายได้ยินเช่นนั้น ก็ถือดาบเสด็จเข้าป่าไป พระองค์สับฟืนท่อนหนึ่ง เสียงหูยาวๆก็ดังขึ้น เจ้าชายลุกยืนขึ้น ฟาดดาบไปสุดแรงตามเสียง ดาบนั้นตัดลำตัวยากะขาดกระเด็นในดาบเดียว ยากะสิ้นใจตายทันที ครั้นแล้วเจ้าชายก็ทรงถือฟืนห่อหนึ่ง เสด็จกลับเรือนของหญิงม่ายนั้น หญิงม่ายถามว่า ลูกชาย เจ้าได้พบกับยากะหรือไม่ เจ้าชายตรัสว่า ข้าได้พบกับเขาและได้ฆ่ายากะแล้ว หญิงม่ายได้นำฟืนไปหุงหาอาหาร และนำมาต้อนรับเจ้าชาย ข่าวการสังหารยากะของเจ้าชายแพร่สะพัดไปถึงพระกรรณของพระราชาเมืองนี้ จึงมีรับสั่งให้หาตัวเจ้าชายเพื่อเข้าเฝ้า เมื่อเจ้าชายไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาก็ได้สอบถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมด เจ้าชายได้เล่าให้ฟัง พระราชาทรงชื่นชมและปูนบำเหน็จรางวัล ให้เป็นที่ดินและช้างพร้อมสินค้าบรรทุกเต็มหลังช้างแก่เจ้าชาย ภายหลังเจ้าชายได้มอบของทั้งหมดนั้นแก่หญิงม่าย แล้วเสด็จไปยังเมืองอื่นต่อไป เมื่อเจ้าชายมาถึงเมืองถัดไป ก็ได้พบกับหญิงม่ายนางหนึ่ง เจ้าชายตรัสถามกับนางว่า ท่านแม่ วันนี้ท่านพอจะเอื้อเฟื้อที่พักแก่ข้าพเจ้าได้ไหม หญิงม่ายกล่าวว่า เราให้ที่พักผ่อนแก่ท่านได้นะ แต่ไม่มีที่ให้นอนได้ และท่านก็นอนที่เฉลียงไม่ได้ เพราะว่าแสงสว่างจะตกที่นั่นในตอนกลางคืน ผู้ใดได้เห็นแสงสว่างนั้น ผู้นั้นก็จะตาย ไม่มีใครหยุดแสงได้ ชาวเมืองต่างเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะหยุดมัน พระราชาของเราทรงประกาศต่อสาธารณะว่าจะมอบสิ่งของบรรทุกเต็มหลังช้าง และขอบเขตปกครองของอาณาจักร ให้แก่ใครก็ตามที่หยุดแสงนั้นได้ เจ้าชายตรัสถามนางว่า แม่เอ๋ย แสงนั้นจะตกที่ไหนก่อนหรือ แม่ม่ายกล่าวว่า ในทุ่งหญ้าโล่งกลางเมือง เจ้าชายจึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นจงไปทูลพระราชา ให้ทำแท่นยกขึ้นวางไว้ ณ ที่แสงส่องลงมา แล้วทรงวางกระจาดใส่ขี้โค และหม้อใบใหญ่ใส่น้ำลงไป วางไว้ที่นั่น ข้าจะไปที่นั่นในคืนนี้และหยุดแสงนั้นเอง แม่ม่ายจึงไปกราบทูลพระราชา ต่อจากนั้นพระราชาก็ทรงสั่งคนให้จัดแจงของตามนั้น แล้วก็เสด็จจากไป ในเวลาเย็นเจ้าชายเสวยพระกระยาหารแล้วเสด็จขึ้นแท่น ใกล้เที่ยงคืน ขณะที่เขาอยู่ที่นั่น แสงก็ตกลง เมื่อเจ้าชายทอดพระเนตรดู ได้เห็นพญานาคราชแห่งพิภพพญานาคมาถึงที่นั่น เมื่อพญานาคมาถึงที่นั่น ก็พ่นรูปปั้นหินงูเห่าออกจากปาก งูหินเปล่งแสงสีทองออกมา เจ้าชายรีบวางกระจาดแล้วโกยขี้โคถมรูปปั้นหินนั้น พญานาคเลื้อยเข้ามาเพราะต้องการน้ำในหม้อ เจ้าชายจึงได้ฟันเขาในดาบเดียว และพญานาคราชก็สิ้นชีวิต ต่อจากนั้นเจ้าชายก็ทรงนำหินงูเห่าไปล้างด้วยน้ำจากหม้อ แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าคาดเอว แสงจึงถูกบดบังไว้ ไม่นานพระราชาก็ทรงเสด็จมาทอดพระเนตร เพื่อตรวจดูว่าเจ้าชายสามารถหยุดแสงได้จริงตามที่กล่าวอ้างไว้หรือไม่ เมื่อได้ทราบเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเจ้าชายสังหารต้นเหตุของแสงพิฆาตนั้นแล้ว ก็ทรงปูนบำเหน็จให้เจ้าชายตามเงื่อนไข เจ้าชายนั้นก็รับไว้และมอบให้หญิงม่ายแล้วทรงเดินทางต่อไป พระองค์ทรงเดินทางไปตามทางที่พญานาคจากมา จนถึงพิภพของพญานาค พระองค์ทรงเห็นนาคีสามตน พระธิดาของพญานาคที่ตนสังหาร ประทับอยู่ณที่แห่งนั้น เมื่อเจ้าชายนำรูปปั้นงู แสดงต่อเจ้าหญิงทั้งสาม พวกนางก็ทราบว่าพระบิดาของพวกนางสิ้นพระชนม์เสียแล้ว เจ้าหญิงจึงถามออกไปว่า ท่านมาที่นี่เพื่ออะไร เจ้าชายตรัสว่า ข้ามาเพื่อตามหาคำตอบให้แก่พระบิดาของข้า เจ้าหญิงถามว่า คำอธิบายใด เจ้าชายตรัสว่า ในเวลาที่พระราชาผู้เป็นพระบิดาของข้าบรรทมอยู่ ต้นไม้ทองก็งอกขึ้น ดอกไม้สีเงินก็เบ่งบาน แล้วปรากฏไก่สีเงินซึ่งนั่งอยู่บนดอกไม้ก็ขัน เจ้าหญิงทั้งสามตรัสว่า เราไม่สามารถอธิบายที่นี่ ให้เราไปหาพระราชบิดาของท่านเถิด เจ้าชายและเจ้าหญิงทั้งสามก็ออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชา พวกเขามาถึงทางแยกของถนนสามสาย ซึ่งในตอนแรกเจ้าชายทั้งสามก็แยกจากกันณที่นี้ เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว พวกเขาได้เดินทางไปหาพระเชษฐาทั้งสององค์ เมื่อได้พบกันแล้วเจ้าชายก็ตรัสว่า เรากลับกันเถิดพี่ชาย เจ้าหญิงทั้งสามองค์นี้จะอธิบายความฝันให้พระบิดาฟังเอง เมื่อทั้งหมดกลับถึงวังแล้วก็ไปยังท้องพระโรงเพื่อขอเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาจึงเสด็จไปหาพวกเขา เจ้าหญิงทั้งสามผู้มาจากพิภพพญานาคจึงกล่าวกับเจ้าชายองค์สุดท้องว่า ฟันหัวทั้งสามของเราในคราวเดียว ดังนั้นเจ้าชายองค์เล็กจึงตัดศีรษะทั้งสามนางในคราวเดียว จากนั้นต้นไม้ทองคำก็งอกออกมาจากร่างของพวกนาง ดอกไม้เงินก็ผลิบาน ไก่เงินที่อยู่บนยอดของดอกไม้ก็ขัน ทั้งหมดตะลึงอยู่ในเหตุการณ์นี้สักครู่หนึ่ง จากนั้นเจ้าชายองค์สุดท้องก็ได้ฟันต้นไม้ทองคำด้วยดาบของเขา และเจ้าหญิงทั้งสามก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เมื่อเจ้าหญิงทั้งสามกลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง จึงทูลถามพระราชาจากผู้เป็นบิดาของเจ้าชายว่า ในความฝันของท่าน ปรากฏเป็นเช่นนี้หรือไม่ พระราชาตรัสว่าใช่ จากนั้นเจ้าหญิงทั้งสามก็บอกเขาว่า พวกนางก็คือต้นไม้ทองคำ ดอกไม้เงินและไก่เงิน พระราชาจึงได้ให้เจ้าหญิงทั้งสามอภิเษกสมรสกับเจ้าชายทั้งสาม และครองคู่กันอยู่อย่างมีความสุข ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านจากประเทศศรีลังกา เรื่องพระราชากับต้นไม้สีทอง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ